สวัสดีครับ ผมซีนะครับ Rcc Scale นะครับ ก็วันดีวันนี้มีลูกค้านะครับ อยากให้รีวิวพวกหัวลากอะไรให้ดูบ้างนะครับ ก็ คือรถพวกนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับ ก็บางคันก็เป็นรถครูนะฮะ อย่างเช่นคันนี้ Scania คันนี้นะฮะรถครูเลย อ่ารถครูยังไง ก็หมายความเป็นรถคันแรกนะครับ แล้วก็เราก็แบบปรับแต่งมันจนจากแบบ Tamiya หกหกคูณสี่อะไรเงี้ยซื้อมือสองมาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คัสซีเขาอ่ะอ่าเป็นรุ่นอ่าหัวลากที่ทำให้เป็นอ่า แปดคูณสี่ก็คือขับหลังแต่เลี้ยวสี่ล้อหน้านะครับ สองล้อหน้าไม่ได้ขับเคลื่อนนะฮะครับผม นะครับ ก็ ล้อล้อตัวนี้ก็เป็นล้อของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับลาย อ่า Scania นะครับ ล้อคู่หน้านี่เป็นอ่าของสเกลขับนะครับ อ่าสีสีตัวนี้ทำมาจากสยามโมยิมนะครับอ่า นะครับแท้ง แท้งตัวนี้ของ Hercules นะฮะครับผม อ่ามันจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัว จานฐานล่างนี่ของ Lesu นะครับ ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ อ่าไฟท้าย Lesu นะครับ Scania นะครับ ตัวนี้ก็ของ ซี ซี Hand นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้หน้าเขาจะเป็นรุ่นหน้าของเจ็ดสามศูนย์นะครับ ของ Curvework เลยนะครับ อ่า ยี่ห้อ Curvework ตัวบังแดดนี่ก็ Curvework นะครับ อ่า สปอตไลท์ของ เอส ซี นะครับ อ่า ตัว แอร์นี่ก็ของ Curvework เยอรมันเลยนะครับ ครับผม อ่า ข้างในเนี่ย อ่า คันนี้ถูกตกแต่งด้วย อ่า ของคุณพงษ์นะครับ คุณพงษ์ก็ก็เลิกทำไปแล้วนะครับ ตัวนี้หน้าปัดก็จะมีแสงสว่างด้วยนะครับ อ่า เนี่ยฮะ เนี่ยคือกระจังหน้าของเยอรมันเลยนะครับ Curvework แต่ว่าโลโก้เขาจะไม่ตรงกันนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ครับผม อ่า เนี่ยครับ ครับผม ประมาณนี้นะฮะ ช่องลงแก้มนี่นะฮะ ไฟ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวแดงทองลายของบริษัทนะครับ ก็เดี๋ยวต่อมาก็คันนี้นะครับ เป็น Benz นะครับ body Hercules นะครับ อ่า ครับผม เดิมทีเป็นหัวต่ำนะ แล้ว แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นหัวสูงนะครับ ต้องซื้อ accessory หลายอย่างมากเลย ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหูลากด้วยนะครับ หูลากของ Lesu นะครับ อ่า ดูหน้าตาคนขับก็จะโหดๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราใส่ ข้างในนะฮะ หน้าจอก็คุณพงษ์ก็ทำไว้นะครับ ก็คือสามารถเปิดหน้าจอก็มีไฟด้วยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแปดคูณแปดนะครับ Lesu สำเร็จรูปมาเลยนะครับ อ่า ไม่ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่า แต่ผมก็มาเพิ่มทำเพิ่มอีกนะฮะ ครับผม อันนี้ฮะ เปลี่ยนไฟท้ายหลังใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะลากนะฮะ ของ Lesu นะครับ ครับผม แล้วก็ใส่ท้ายนะฮะตัวนี้แท้งของ แท้งตัวนี้จะเป็นของเอ่อ เอส ซี นะครับครับผมกระบะตัวนี้ก็จะเปิดได้นะฮะกระบะเปิดได้ ล็อกไว้หรือเปล่า อ่าเปิดได้นะครับ บันไดตรงนี้ก็น่าน่าจะมีบันไดด้วยนะครับเนี่ย อ่า เป็นไงฮะ ดึงลงมาเนี่ยครับให้บันไดขึ้น ของ เอส ซี นะครับลูกเล่นเขาดีมากนะครับครับผม อ่าก็ตัวนี้ถาดลากสองเพลาอ่าเห็นเห็นดีมมาวันนี้จับใหญ่เลยนะครับดีม ลองดูไว้นะครับอ่าครับผม ต่อมา อันนี้หัวแมนนะครับแมน จี ที เอส นะครับผม อ่าทำสีโดยช่างต้นนะครับ อ่าช่างต้น สุดยอดอยู่แล้วนะครับช่างต้นตัวนี้ก็จะมี option นะนี่ครับโป่ง โป่งตัวนี้ก็เป็น option เสริมของ Lesu นะครับหัว body ตัวนี้ไม่แพงนะครับเป็นหัวที่ถูกที่สุดของ Lesu นะสามพันห้าร้อยนะครับ ถูกมากก็ตัวนี้ก็เป็นแบบสไลด์กระบะนะครับ อ่ายกวางก็เป็นสำเร็จรูปของ Lesu เหมือนกันโอเคก็เดี๋ยวสนใจยังไงก็ลองรีวิวมาให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ